สวัสดีครับท่านผู้ฟังช่องเผยแผ่บารมี by โจ ภันธกานต์ครับ เรามาฟัง EP กันต่อนะครับ หลวงพ่อครับหลวงพ่อเริ่มที่จะเรียนวิชาอาคมเนี่ย เหตุผลเพราะอะไรครับ
หือ
วิชาอาคมต่างๆที่เรียนอยู่
ข่อยบ่ได้เรียนอาคมอีหยังดอก
ครับ
ข่อยก็เรียนแต่วิชากรรมฐานข่อยนี่ล่ะ
เอ้าแล้วไอการเขียนเลขยันต์ต่างๆนี้ได้มาจากตำราแบบไหนครับ
ข่อยไปพ้อหลวงปู่สมภารที่เพิ่นพาเฮ็ดสะพานนี่
ครับ
เพิ่นให้คาถาหัวใจพระอินทร์ข่อยมาข่อยเลยจื่อเอา
ครับ
บัดที่นี่ก็ไปไสมาไสอย่าลืมผู้มีพระคุณเฮาเด้อข่อยก็จื่อเอา
ครับ
บาดนี้ก็มีครูบาอาจารย์ ที่เบิ่งลงอักขระเลขยันต์ข่อยไปถามไสก็บ่ถิ่มอันหัวใจสีวลีข่อยก็เลยจื่อเอา
อืมครับ
นอกนั้นก็มีแต่ในมนต์พิธีนั่นแหล้วคาถาข่อย
อืม
ข่อยบ่ได้มีวิชาอิหยังหลวงหลายเดะ
โอ้อักขระเลขยันต์ก็มาจากตำรานำบ่ครับ
ตำราแทบสิบ่ได้เรียนเลย
โอ้ครับ มูลนิธิหลวงพ่อที่เริ่มสร้างวัตถุมงคลชิ้นแรกเป็นรุ่นอะไรครับ เหตุผลที่ต้องสร้างครับ
โยมเพิ่นได้ยินเรื่องพญานาคเรื่องเทวดาเรื่องแม่ตะเคียนอิหยังอยู่เนี่ย เพิ่นก็เลยเกิดจิตศรัทธาว่าหลวงพ่อก็อยู่มาจนว่าเป็นนั่นพระเถระแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็เริ่มหลาย
ครับ
บ่อยากมีวัตถุมงคลไว้ใส่ไม้ใส่มือลูกศิษย์ได้บ่คันมีผู้เฮ็ดให้ก็ดีอยู่แล้วว่าก็เว้ากับเขาเล่นๆนั่นล่ะ
ครับ
เขาเลยไปเฮ็ดให้ลงทุนให้
อืม
ให้มาแจกรุ่นแรกนั่นน่ะ
อ๋อเป็นรูปเหรียญแบบไหนครับ
รุ่นแรก มันสิมีอยู่ในตู้โชว์ก็มี
อ๋อครับ เป็นโลหะเลยครับ
เป็นโลหะ
โอ้แล้วยันต์เพิ่นด้านหลังเพิ่นเอามาจากไหนครับ ยันต์
ยันต์นี่ข่อยจับเอาของครูบาอาจารย์ที่เพิ่นลงนั่นน่ะ
ครับ อืม
ข่อยไปภูเขาควายเพิ่นก็ให้มา
อืม
บัดนี้ไปธุดงค์นำครูบาอาจารย์ องค์นั้นองค์นี้ก็ให้มา
อืม
องค์นี้ก็ว่าคัก องค์นี้ก็ว่าคัก
อืมแล้วมัน
มีแต่ผู้คัก
สิครับแล้วมันขลังแบบไหนครับ ถ้าว่า
ๆก็นั่นล่ะข้อยก็อยากพิสูจน์คือกัน
ครับ
เออ บ่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์เลย ข่อยนี่มันนัก
พิสูจน์
นักพิสูจน์นักวิจัย
ครับ ครับ
ข่อยก็เลยออกแบบเอง
ครับ
ข่อยก็อยากพิสูจน์คือกัน ข่อยมีความปรารถนาดีต่อคน ข่อยบ่ได้ประทุษร้ายต่อคน
ครับ
ข่อยสิเฮ็ดให้เขาไปเป็นขวัญกำลังใจ แคล้วคลาดปลอดภัย มีเมตตามหานิยม ค้าขายรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม ข่อยก็หยิบเอาของผู้นั้นแหน่มาใส่กัน เอาประสบการณ์จากที่เห็นหม่องนี้แล้วมาใส่กัน
ครับ
องค์นั้นก็ว่าคัก องค์นี้ก็ว่าคัก เอามาใส่กันมันสิบ่หลายคักบ่ติ ข่อยก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนี้ ประจำของข่อย
อ๋อ ครับ แล้วทีนี้บทพิสูจน์ที่ว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีความเข้มขลังนี่
ข่อยบ่สามารถที่อธิบายได้ ไปถามที่เขามีประสบการณ์
อ๋อ อันนี้เฮาทำตามตำราตามศาสตร์ต่างๆ มา
บ่แม่นตำรา
ครับ ความรู้สึกอยากเฮ็ดแบบนี้
ข่อยอยากพิสูจน์จังว่าเว้ย
โอ้ แล้วผลพิสูจน์มาได้แบบไหนครับ ผล
เอาก็ไปถามมึงที่ซุมเกิดประสบการณ์
ประสบการณ์ว่ามัน ว่าวัตถุมงคล
ขนาดเสือนี่ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดเอง เขาเอามาให้ ที่เป็นรูปหล่อเป็นเสือน่ะ
ครับ
บัดนี้ข่อยลงอธิษฐานในน้ำ
ครับ
เนี่ย เขาเอาเสือใส่ขอดผ้าปุ๊บ ให้ข่อยโยงสายสิญจน์ลงไปมุดน้ำอธิษฐาน พอจะโผล่ขึ้นมาเขาโสกันว่าข่อยเป็นเสือ เขาเลยถ่ายรูปเอา
โอ้
พอจะมาเบิ่ง เออ กูก็เป็นผู้จังซี่เนาะบัดนี้ เป็นเสืออีหลี ในรูปน่ะ
ครับ แล้วหลวงพ่อได้อธิษฐานไอ้คาถาอย่างเราบ่ครับ ตอน
บ่
โอ้ แต่ว่ารูปไอ้วัตถุมงคลคือเป็นรูป
ข่อยมีแต่นึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ บิดามารดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา พญานาค พญาครุฑ ปู่ฤาษี นึกพ้ออันใดข้อยก็บริกรรมหาอันนั้นแล้ว ให้มาประสิทธิ์ประสาท คันมีพลังอีหลีก็มาซอยกัน ลูกหลานสิได้ของมีคุณภาพไปพกติดตัวติดบ้านเคหสถาน ยานพาหนะ ข้อยก็ว่าไปแล้ว แนวใดคือได้
อธิษฐานเอาเลย
แต่ว่าโผล่ขึ้น เขาบ่เห็นเป็นเสือบัดนี้
โอ้ เห็นด้วยตาเนื้อเป็นเสือ เป็นรูป
แม่น จนเขาถ่ายรูปติดน่ะ
โอ้ เป็นเรื่องอัศจรรย์ว่าถ่ายรูปหลวงพ่อเป็นรูปเสือขึ้นมา
แม่น
โอ้ เพราะว่าด้วยอำนาจ
มันเป็นเอง ข้อยก็บ่ได้มีคาถาอีหยัง ข้อยก็ว่าอยู่
เอาเป็นหยังคือต้องไปมุดน้ำ ไปอธิษฐานจิตครับ ด้วยเหตุผลอะไรครับ
ตั้งแต่น้อยๆ ข้อยย้าน บ้านเกิดอยู่ข้างน้ำซี
ครับ
เขาก็ตั๋วว่ามีพรายมีผีอยู่ในน้ำ ระวังเขาลากลงไป
ครับ
พอแต่มาบวชได้มาฝึก โอ้ บัดใดแท้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องจิตวิญญาณภพภูมิมันมีเบิด ทั้งบกทั้งในน้ำมีเบิดล่ะ
ครับ
เนี่ย บาดนี้ส่วนหลายเฮาก็อธิษฐานอยู่แต่เทิงโคก บัดนี้ผู้ปกปักรักษาในน้ำก็สิมีคือกันหน่วย
ครับ
เฮาก็สิเอิ้นแต่เพิ่นขึ้นมาบ่ เฮาเทื่อหนึ่งเฮาลงไปหาเพิ่นเทื่อหนึ่งก็สิบ่ดีบ่ ข้อยก็คิดแนวนี้ เพราะข้อยเคยฝึกนั่งสมาธิในน้ำข้อยก็เคย นั่งสมาธิอยู่หัวเรือข้อยก็เคย เอาแป้นกาดกันแผ่นเดียว นั่งอยู่เทิงแป้นแผ่นเดียวข้อยก็เคย
ครับ
เพื่อสิฝึกสติ แต่ว่าไปบริกรรมในน้ำมันผัดนิ่งดีบัดนี้ ก็เลยจริตถืกกันกับในน้ำ
เอ้า ตัวมันสิบ่ลอยนี่ครับ เวลาลงไปในน้ำมันบ่ตัวลอยขึ้นมา
กอดหลักไว้ ด้วยก็สักหลักไว้อยู่
อ๋อ ครับ
จับหลักไว้อยู่
อยู่ประมาณจักนาทีครับ ไอ้ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง
ก็บ่โดน ใจสิขาดก็ขึ้นหันใจตัวเนาะ
อ๋อ ครับ ขึ้นมา โอ้ แล้ววัตถุมงคลนี่เอาลงไปนำเลย เอาใส่ย่ามลงไปเด้ครับ
ขอดใส่ผ้า
โอ้ ครับ มัดลงไปนำเลย
มือหนึ่งก็ถือขอดผ้า มือหนึ่งก็จับหลักไล่ลงไป
อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ในตัวพร้อม โอ้ มันมีเคล็ดลับอุบายบ่ว่าปลุกเสกในน้ำเพื่อให้น้ำมันค้ำมันคูณบ่ครับ มันหนุนมันนำไปซั่นบ่ครับ
อีกอย่างหนึ่งวิทยาศาสตร์ น้ำมันเข้าได้กับทุกธาตุ อยู่ในขวดมันก็เป็นรูปขวด อยู่ในแก้วมันก็เป็นรูปแก้ว
ครับ
น้ำเข้าได้กับทุกธาตุ
ครับ
โลกของเรากลมๆ มีดินส่วนเดียว นอกนั้นเป็นน้ำ เข้าได้เบิดน้ำ
โอ้ นี่กุศโลบายในการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อ
แล้วน้ำแหลมก็เข็ม
ครับ
รูเล็กๆ นี่สามารถทะลุได้เลยน้ำเนี่ย ซึมได้เลย
นี่อุบายของหลวงพ่อ
ไปได้เบิดน้ำ
ครับ ที่หลวงพ่อต้องสั่งเบี้ยแก้นี่เพราะอะไรครับหลวงพ่อครับ เบี้ยแก้มันมีสรรพคุณแบบไหนครับ
เฮาบ่เคยสร้าง
โอ้ มีโยมสร้างมาให้
เทิงพระเทิงโยมเอามาให้ ข้อยบ่เคยสร้างเบี้ยแก้
โอ้ หลวงพ่อก็อธิษฐานจิตให้ตาม
แม่น
ตามที่เพิ่นมาขอหลวงพ่อ
แม่น
โอ้ ส่วนประสบการณ์เรานี่ก็ต้องไปถามกับผู้มีประสบการณ์เราเอง ครับ มีโยมผู้หนึ่งครับ บอกว่าป่วยเป็นแผลในปากนะครับ กินหยังก็บ่ได้อยู่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ หลวงพ่อก็เลยบอกให้ไปถวายสังฆทาน แล้วก็หลวงพ่ออธิษฐานจิตให้ หลังจากนั้นเขาก็ดีขึ้น มันดีขึ้นด้วยเหตุผลอะไรครับ
ก็นี่ล่ะ เฮาพิสูจน์ เฮามีจิตที่ปรารถนาดีต่อคน เมื่อเฮาส่งจิตด้วยความเมตตาปรารถนาดีไปแล้ว มันถึงกันได้ก็ยังว่า ก็คือจั่งข้อยเคาะอันนี้ให้เจ้าเบิ่งนั่นล่ะ มันถึงกันจั่งใดเนี่ย เอาเนี่ย มันคือถึงกันเนี่ย
อ๋อ กระแสจิต อธิษฐานจิตให้เขาหายเจ็บหายป่วย
มันถึงกันยังว่า
เขาก็เลยหายเจ็บหายป่วยโดยอัศจรรย์
มันก็เป็นบุญสัมพันธ์กันนำ
บ่แม่นว่าอธิษฐานให้ 100 คนสิได้ผลทั้ง 100 คน
มันก็ขึ้นอยู่กับปุพเพกตปุญญาสร้างที่เขาสะสมความดีไว้นำประกอบกัน
ครับ
คือจั่งเห็ดนั่นล่ะ อยู่ดีๆ สิให้มันออก มันบ่แม่นเด้ มันมีสาเหตุเด้ มันจั่งออกเป็นเห็ด เห็ดมันบ่ได้เกิดจากดินเด้
ครับ
เห็ดมันเกิดมาจากเชื้อที่มันสะสมจากการทับถมของซากพืชซากต่างๆ เนี่ย ใบไม้ บัดนี้พอถ้ามันย่อยสลาย มันก็สิเป็นเชื้อที่มันสะสมไว้ สถานที่เหมาะสม กาลเวลาเหมาะสม ความชื้นเหมาะสม อุณหภูมิเหมาะสม ลงโตทุกอย่าง อยู่ขอนไม้ก็เกิดเห็ดได้ บัดนี้ คันมันเหมาะสม บัดนี้ อยู่กองเฟียงก็เกิดเห็ดได้ คันมันเหมาะสม อยู่เทิงโพนก็เกิดได้ เกิดได้ฮอดนำผ้าพระพู้นแหล้ว คันมันเหมาะสม เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีเชื้อที่สะสมไว้
ครับ
บาปกับบุญ อกุศลกับกุศล มีเชื้อเบิดมันจั่งเกิดได้
ครับ อย่างหลวงพ่อเคี้ยวคำหมากนี่ ต้องบริกรรมคาถาอย่างนั้นบ่ครับ เพราะว่าบางคนได้คาถา ไอ้คำหมากหลวงพ่อไปนี่เกิดอัศจรรย์ปาฏิหาริย์หลายๆ อย่าง
บ่ บ่ได้บริกรรมอิหยัง คิดแต่แนวดีๆ เว้าแต่แนวดีๆ
ของที่เอาไปบูชาก็เลยเป็นของดีไปในตัวเลย
ข้อยจั่งเว้าดูๆ เนี่ย จิตมันเป็นนาย กายมันเป็นบ่าว ก็ยังว่า
ครับผม เอาไปอย่างค่อยคือเอิ้นว่าคำหมากของหลวงพ่อชื่อคำหมากมหากันดรครับ
อันนั้นเขาก็อุปโลกน์ขึ้นเอง ลูกศิษย์เขาตั้งขึ้น จนข้อยให้เซาแล้ว เดี๋ยวนี้บ่ต้องไปโฆษณาหยังมากมาย
แต่ว่าบางคนที่เขาได้ไปบูชาแล้วมันปรากฏว่ามันมีคล้ายๆ เป็นพระธาตุสีชมพูขึ้นมานี่ มันเป็นด้วยอานุภาพตัวใดครับ
ก็บ่ฮู้คือกัน มันเป็นเอง ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
ก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ คำหมากซื่อๆ แต่ว่าหันมีเกล็ดเป็นพระธาตุสีชมพูขึ้นมา
บางคนเขาก็ว่าเป็นสีใสๆ คือแก้วก็มี
ครับ
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน เพราะข้อยยำแล้วข้อยอธิษฐานให้เขาไปเด้อ ไปค้าไปขาย ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ ข้อยก็ว่าส่ำนั้นแหล้ว
ครับ มุมมองของหลวงพ่อครับ วัตถุมงคลต่างๆ นี่ มันสามารถเสริมชะตาชีวิตคนให้ดีขึ้นได้บ่ครับ
เอ้า เมื่อคนมันมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มันสิรักตัวกลัวบาป มันสิคิดฮอดแต่แนวดีๆ มีหม่องเพิ่งทางใจนั่นน่ะ อย่าลืมว่าจิตใจมันเร็วกว่าแสง จิตเนี่ยมันเร็วกว่าแสงแม่นบ่
ครับ
บัดนี้คันบ่มีที่ยึดเหนี่ยว บัดนี้ยามเกิดปัญหาขึ้น มันสิไปแล่นตำไสบัดนี้ เจ้าแนมทันอยู่บ่
ครับ
เจ้าแนมจิตเจ้าของทันอยู่บ่
บ่ล่ะครับ
มันเร็วกว่าแสงอะ
ครับ ถ้าบ่ได้ตั้งใจเบิ่ง เบิ่งบ่ทันอีหลีล่ะครับ
บัดนี้เมื่อมันมีที่ยึดเกาะยึดเหนี่ยว มันมีหม่องเพิ่งแล้วบัดนี้ มันก็บ่ระเวอระเวิด ขนาดเกิดอุบัติเหตุ คนอีสานบ้านเฮายังไปสอนขวัญ สอนขวัญก็คือสอนกำลังใจนั่นล่ะ
ครับ
ให้มีขวัญกำลังใจคืนมา เพราะคนมันตกขมะเด้ เกิดอุบัติเหตุนั่นน่ะ จิตบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเด้
ครับ
บ่ซั้นมันสิมีซุมเป็นวิกลจริตวิปลาสบ่เนาะ ก็คนธรรมดาแหละ เป็นหยังมันยังวิปลาส เป็นหยังมันยังจิตล่องลอยไป ก็ย้อนมันบ่มีที่ยึดเหนี่ยวนี่ล่ะ
ครับผม
บ่มีสตินี่ล่ะ
ครับ มันมีวันที่ 8 ถึงที่ 9 ที่ผ่านมา พฤศจิกายนครับหลวงพ่อ เณรธนากรลาวถ่ายรูป หรือว่าผู้ใดถ่ายรูปผมบ่แน่ใจ แต่ว่าติดเป็นรูปเงาคล้ายๆ เป็นปู่ศรีสุทโธมาครับ อันนั้นเพิ่นมาบอกหลวงพ่อบ่ครับ ว่าสิมาร่วมงานนำพญานาค
ข้อยก็เอิ้นมาเบิดแล้ว ข้อยคิดฮอดไผข้อยก็เอิ้นมาเบิดแล้ว
อ๋อ คิดถึงสิ่งต่างๆ
แม่น
โอ้ เอามาร่วมในงานพุทธาภิเษกเลย
แม่น
โอ้ เลยปลุกเสกอยู่กลางน้ำ เพิ่นก็เลยมาปรากฏให้เห็น
เอิ้นมาฮอดปู่หลักเมืองพุ้นแล้ว
อ๋อ
เอิ้นมาฮอดแม่สองนางพุ้นแล้ว เอิ้นมาฮอดแม่ตะเคียนพุ้นแล้ว
โอ้ ให้มาร่วมพุทธาภิเษก ให้มา
ข้อยคิดฮอดไผ ผู้มีพระคุณกับข้อย ทั้งแนมเห็นทั้งแนมบ่เห็น ข้อยคิดพ้อข้อยก็เอิ้นเอาเบิดล่ะ ครูบาอาจารย์
โอ้ ก็เลยเกิดปาฏิหาริย์ว่าบางคนก็ไปถ่ายรูปติดเป็นรูป
เพราะข้อยบ่เคยลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งที่ข้อยแนมบ่เห็น
ครับ
เพราะมันเป็นสสาร มันเป็นพลังงานอยู่คู่โลกของเฮามา แต่พัดใดเท่าใดแล้ว
ครับ หลักการของหลวงพ่อที่ว่าปลุกเสกวัตถุมงคลนี่ใช่หลักการตัวใดครับ
ข้อยบ่ได้มีหลักการอีหยัง ข้อยมีตั้งแต่ว่าอยากให้เขาได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ๋อ มีแต่ความปรารถนาดีอย่างเดียวเลย
แม่น
บ่ได้ว่าต้องมีสวดเลขยันต์คาถาต่าง
ๆ จักข้อยสิอธิบายว่าจั่งใด ข้อยก็เว้าให้เจ้าฟังหมดแล้วนั่น
ครับผม เพราะบางคนอาจจะสงสัยครับ ผมก็เลยถึงถามแทนประชาชนที่รับทราบข้อมูล
เอาเป็นว่าบอกเลย ลาวบ่ได้มีวิชาอีหยังเลย ว่าจั่งซี้
แต่ลาวมีดีครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับ เณรธนากรเนี่ย ลาวเคยธุดงค์มา เคยเว้าให้ผมฟัง ธุดงค์มาแล้วมาหาหลวงพ่ออยู่วัดเกิ้งแห่งนี้ครับ มาถึงแล้วปุ๊บ ปรากฏว่าหลวงพ่อก็เลยมาถามว่า มึงทักขึ้นมาว่า โตมาหาสมเด็จทองโตติ แล้วก็
บ่สมเด็จทองโต
ครับ
ถามว่าสิมาหาหลวงพ่อทองโต ข้อยเอิ้นลาวหลวงพ่อทองโต หลวงปู่ทองโต
ครับ
หลวงปู่ทองโต ฉายาเพิ่นหลวงปู่ทองโต เทพโลกอุดร
ครับ
ที่อยู่ภูฝายลมนั่นน่ะ
ครับ ตอนนี้พอเณรมาหาปุ๊บ หลวงพ่อเลยทักบอกว่ามาตามหาติ ประมาณนี้เดียว
ก็ถามลาวไปลอยๆ นั่นล่ะ พอได้ยินเนี่ยเสียงคือจั่งโสกันว่าอยากพ้อหลวงปู่ทองโต ข้อยก็เลยท้วงว่า คันอยากพ้อเดี๋ยวก็ได้พ้อเท่านั้นตั๊ว
อ๋อ อีก 2 ปีสิพ้อกัน แบบว่าพ้ออยู่นี่เด้ แล้วนี่เพิ่นเว้าให้ผมฟัง
ข้อยจนลืมไปแล้วที่ข้อยท้วงลาวนั่น
ทีนี้เพิ่นเลยเว้าให้ผมฟัง ทีนี้เพิ่นก็เลยว่า พอผ่านไปอีก 2 ปี พอหลวงพ่อมีงานวันที่ 8 ที่ 9 พฤศจิกายน ท่านสมเด็จทองโต หลวงปู่ทองโตก็มาร่วมงานนำ โดยที่ตอนแรกครั้งแรกบ่มีได้นิมนต์นะครับ แล้วตอนหลังพอเพิ่นมาวัดวังน้ำเย็นปุ๊บ เพิ่นก็มานี่
เพิ่นมาวังน้ำเย็น
ก็เลย
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดวัตถุมงคลอยู่โกสุม บัดนี้วัตถุมงคลแล้วพอดีเพิ่นเลยมาขออนุญาตว่า
ครับ เอาพิธีนำ
ปู่ตุ้มสิเฮ็ดพุทธาภิเษกอะ ผมขอเอาวัตถุมงคลมาร่วมพิธีนำแหน่
ครับ
โอ้ย ก็แฮ่งดีแล้ว ซั่นดอก มาซอยกัน นิมนต์ปู่ทองโตมานำเด้อ ข้อยเลยว่าจั่งซี้
ก็เฮ็ดได้นิมนต์ ปรากฏว่าเณรธนาธรเนี่ย กับจับพลัดจับผลูเนี่ย บ่รู้ได้มาร่วมงานอยู่นี่ พอมา
ก็บ่คิดว่าลาวสิมาเด้ อยู่ดีๆ ลาวก็มา
ครับ ตอนนี้เราก็เลยบอกว่ามันไปตรงกับเหตุการณ์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ที่หลวงพ่อตุ้มบอกว่า เจ้าตามหาหลวงปู่ทองโตเนี่ย เดี๋ยวเจ้าก็สิพ้อกันอีก 2 ปี แล้วก็มาพ้อกันอยู่นี่ละ อยู่วัดนี่ละ แล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์ว่าวันที่ 8 เพิ่นพ้อกับหลวงปู่ทองโตอีหลี มันแปลได้ว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดไว้เนี่ย มันตรงกับเหตุการณ์ล่วงหน้าเมื่อพูดเหตุการณ์ 2 ปีล่วงหน้าได้ เป็นที่อัศจรรย์นะครับ นี่แหละเหตุผลที่ว่า
นั่นล่ะ ว่าอัศจรรย์มันก็อัศจรรย์ แต่ว่าโลกใบนี้มันก็เป็นจั่งซี้มาแต่พัดใด ก็คือข้อยเปรียบเทียบว่าน้ำกับน้ำมันคือเป็นจั่งซี้นี่
ครับ
คันสิว่าพิสดารมันก็พิสดาร แต่ว่ามันเป็นจั่งซี้อยู่แล้วโลกใบเนี่ย
บ่ สิ่งตรงนี้ที่หลวงพ่อเป็นหยังคือพูดว่า อีก 2 ปีมึงสิได้พ้อกันอยู่นี่ แล้วระบุว่าต้องมาพ้อกันอยู่นี่ หม่องที่มีน้ำ เพิ่นก็ไปหาครูบาอาจารย์มา ครูบาอาจารย์ว่า อีกเวลานั้นเวลานี้ 7 ปีมึงสิได้พ้อกัน แต่หลวงพ่อต้องบอกว่าอีก 2 ปีสิได้พ้อกัน แล้วก็อยู่นี่ มันก็ได้พ้ออีหลี ตอนนั้นมันเกิดความรู้เห็นจั่งใดครับ คือไปท้วงเพิ่นบอกว่าอีก 2 ปีสิได้พ้อกันกับสมเด็จโต เอ้ย หลวงปู่ทองโต
มันก็อาจสิเป็นผีเจาะปากคือจั่งใดผู้เดียว
ครับ ก็อย่างมื้อนี้ล่ะ ผมก็ขอพรหลวงพ่อ หลวงพ่อ ผมไปเล่นเทรดหุ้น ผมขอจัก 500,000 ได้บ่นี่ ผมก็ได้ตามคำขอเนี่ยล่ะ ผมก็เลย
ก็ดีแล้วตั๊ว
ครับ นั่นล่ะ เราได้ถอนหุ้นออกมา
นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นเห็ดมันบ่ได้เกิดขึ้นลอยๆ มันมีเสี้ยที่สะสม ก็ยังว่า ข้อยไปสะสมให้ผู้อื่นบ่ได้เด้
ของพวกนี้มันก็เลยเป็นว่าหลวงพ่อ
มันก็เป็นบุญสัมพันธ์กัน มันลงโตรอบด้านทุกอย่าง มันก็จั่งส่งผล
ครับ บางคนก็เลยถือว่าหลวงพ่อตุ้มเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ได้บัดนี้ เว้าอิหยังก็เป็นจริงตามล่วงหน้าเพิ่น
ก็จักล่ะ จักศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์หรอก ข้อยก็อยู่จั่งซี้แหละ อยู่ธรรมดานี่ล่ะ
ครับ เราผมเห็นมีรูปปั้นหลวงปู่เทพโลกอุดรอยู่นี่ครับ เป็นหยังคือได้สร้างรูปปั้นเพิ่นขึ้นมาครับ เพิ่นมานิมิตอิหยังบ่ครับ คือได้สร้างรูปปั้นท่าน
ก็ข้อยเคยเว้าให้โยมฟัง ว่าตอนแรกๆ น่ะ ที่ข้อยมาอยู่ในนี่ผู้เดียวนั่น ข้อยมาเฮ็ดโรงนอน เจริญมรณสติอยู่ผู้เดียวข้อยอะ
ครับ
บัดนี้มันมีมื้อหนึ่งเพิ่นมาเข้าในนิมิต ข้อยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นไผ
ครับ
ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ๆ ผิวออกขาวๆ ใส่ผ้าดำๆ มาน่ะ
ครับ
ข้อยนั่งอยู่เด้
ครับ
นั่งพิงฝาโลง ยามนอนข้อยก็สิจำวัดนอนในโลง แต่ว่ามื้อนั้นข้อยนั่ง
ครับ
ประมาณจัก ว่ามันหลังเที่ยงคืน เงียบปิด เนี่ย นั่งเย็น พอจะสงบนิ่งแล้วปุ๊บ จั่งใดเกิดนิมิตขึ้น วะ หลับตาอยู่คือเห็นวะ อันนี้คิดในใจวันต่อไป
ครับ
เนี่ย โอ้ นั่งหลับตาอยู่ กูคือเห็นพระวะ บ่เป็นหยัง เห็นหนอ เห็นหนอ ตั้งสติไว้วันต่อไป ย้านเจ้าของหลงสติ แต่ว่าในใจนั่น ถามเจ้าของอยู่เด้ ว่าย้านบ่ โอ้ บ่ย้านแล้ว เพิ่นเป็นพระ บ่ย้าน เมื่อบ่ย้านแล้วก็ปึ้งเลย เบิ่งอย่างเดียว พอแต่เบิ่งเริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดขึ้น ในนิมิต จั่งใดคล้ายๆ กับเพิ่นหลับตาลงปึ๊บ เพ่งกระแสจิตมาใส่เฮา ในความรู้สึกคือจั่งเพิ่นยืนเพ่งเฮานี่ ยืนต่อหน้า
ครับ
คล้ายๆ กับถืกช็อต คล้ายๆ มีกับกระแสที่มันช็อตข่อย จืด
ครับ
คือเป็นจั่งซี้วะ ถามเจ้าของอีก ย้านบ่ บ่ บ่ย้าน เป็นหยังเป็นกัน เป็นพระเพิ่นสิเฮ็ดหยังเฮาอยู่บ่ บ่ย้าน กำหนดเห็นหนอ เห็นหนอ บัดทีนี้จั่งใดจั่งรู้สึกว่า ขาบ่รู้สึก คำว่าขาบ่รู้สึกกับมันเริ่มเป็นเหน็บชา มันคนละอันกัน คนนั่งสิฮู้
ครับ
ว่ายามชามันเป็นจั่งใด
ครับ
แต่อันนี้มันบ่แม่นชาบัดนี้ คล้ายๆ มันหยุดทำงาน
ครับ
ลองติงนิ้วเบิ่ง ติงบ่ได้ เริ่มท่อนขึ้นมาเรื่อยบัดนี้ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ มาฮอดหัวเข่า หัวเข่าเลิกทำงาน เบิ่งสองข้างเลย หัวเข่าสองข้างบ่ทำงาน มาฮอดนี่ท่อนขึ้น ท่อนขึ้น พอจะมาฮอดท้อง เริ่มแผ่ว พอจะเลยหน้าท้องขึ้นมา เริ่มเสียดลิ้นปี่ หันใจบ่ฮอด หันใจบ่สุด ตันขึ้น ตันขึ้นบัดนี้ หันใจจ่อลง จ่อลง พอจะมาฮอดนี่ เห็นชัดเลยว่าลมหันใจบ่ผ่านฮูคอลงไปบัดนี้
ครับ
รู้สึกว่าเหี่ยออก ปุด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  หนาวหนาว โอ้ คนตายมันเป็นจั่งซี้บ่ เฮาเจริญมรณสติ เฮาสิย้านตายอยู่บ่ บ่ย้าน ถามตอบในเจ้าของ บ่ย้าน แต่ว่าคันเป็นจั่งซี้ตายแท้ ท่อนขึ้น ท่อนขึ้น เริ่มจุกคอแล้วบัดนี้ คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงครูบาอาจารย์ ที่เคยสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ลาเลยบัดนี้ พอแต่ท่อนเข้าฮอดนี่ ฮอดนี่บ่เข้าบ่ออกเลยบัดนี้
ครับ
กำหนดลาแล้ว พร้อมแล้ว คันตายก็ตาย ตายท่านี้คนซาเลย คิดว่า พอแต่ลาครูบาอาจารย์พร้อมแล้ว ยอมแล้ว ยอมรับแล้วว่าตายแท้ คือจั่งเอาน้ำแข็งละลายใส่เหยือกใหญ่ๆ
ครับ
ราด จืด เย็นเบิดโต ค่อยๆ หาดลงมา เริ่มมีลมหันใจบัดนี้ หันใจฮอดนี่ พอจะจืดฮอดนี่ หันใจฮอดนี่ พอจะฮอดนี่ เบิ่งหัวใจเริ่มเต้น พอจะฮอดนี่ ท้องเริ่มกระเพื่อม พอจะฮอดนี่ เริ่มทำงาน พอจะฮอดปลายขาเท่านั้นละ จืด สุดบับเลย
ครับ
ลองขยับนิ้วเบิ่ง ตีงได้ พอขยับนิ้วตีนแล้ว ข้อยลองตีงนิ้วมือ มืออยู่จั่งซี้เนาะ ตอนมันขึ้นมาฮอดนี่มันตีงบ่ได้ มันเซาทำงาน พอจะจืดมาฮอดนี่ ข้อยลองตีงนิ้ว ตีงได้ โอ้ย รอดตาย พอจะฮู้ว่าเจ้าของรอดแล้ว จักพระองค์นั้นไปไส จักไปแต่ยามใด ข้อยคาเบิ่งแต่อยู่ในนี่
อยู่ในกายเจ้าของ ดู
แม่น
เจ้าของครับ
ข้อยก็ไปเว้าให้ครูบาอาจารย์ฟัง เว้าให้โยมฟัง
ครับ
ผู้ใดสนใจเรื่องว่าข้อยเห็นหยัง ข้อยจั่งเว้าเด้ บ่ได้เว้ามั่วเด้
ครับ
คือจั่งมื้อนี้เจ้าถามเด้ ข้อยจั่งเว้าให้ฟัง
ครับ
เขาก็เลยสรุปกันว่าบ่แม่นหลวงปู่เทพมาลองกรรมฐานเจ้าตี้ ว่าซั่นว่า
ครับ
บาดนี้ลูกศิษย์ก็เลยสรุปเอาเองเป็นปู่เทพแท้ๆ เขาก็เลยไปเอาหลวงปู่เทพมาถวาย
ครับ
ที่มาที่ไปนั่นนะ
ครับผม ที่มาที่ไปในการสร้างรูปหล่อครูบาอาจารย์ไว้ ครับ หลวงพ่อครับ ตอนที่เขามีการหล่อพระขุนแผนพยัคฆ์คำรามเหล็กเปียก มันมีปรากฏการณ์เบ้ามันแตกตลอดอะ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดบ่ได้ แต่นี่เขามาขออนุญาตหลวงพ่อ
เขามาขอเฮ็ด
ครับ แล้วเป็นหยังมันคือเบ้ามันคือแตกตลอดครับ ในเมื่อขออนุญาตแล้วครับ
ตอนเขามาขอเฮ็ดน่ะ ข้อยก็อนุญาตให้เขาเฮ็ดอยู่ แต่ว่าข้อยสงสัย เพราะข้อยบ่ฮู้จักโลหะชนิดนี้
เออ เหล็กเปียก ครับ
ข้อยก็สงสัยเหล็กเปียกมันคืออิหยัง ข้อยบ่สันทัดแนวหมู่นี้นะ
ครับ
เรื่องคุณไสยมนต์ดำหมู่นี้ข้อยบ่ถนัดเลยล่ะ ข้อยบ่เคยเรียนเลยล่ะ
ครับ
บาดนี้เขาก็เลยโทรมาว่ามันเฮ็ดบ่ได้ หลวงพ่ออธิษฐานให้แหน่ เฮาก็เลยฮู้ว่าเฮาสงสัย คันเฮาสงสัยมันก็สิบ่เป็นมงคลกับผู้ที่เขาเอาไป เฮาก็เลยขออนุญาตผู้มีพระคุณทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหั่นล่ะ
อ๋อ จุดธูปบอกเทพต่างๆ ครูบาอาจารย์
ให้สำเร็จเด้อ ลูกศิษย์ หาเขาได้เอาไปบูชาติดตัว ติดเคหสถานบ้านช่องยานพาหนะ ให้เขาได้แคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่แนวดีๆ
ครับผม
ลูกหลานขออนุญาตให้เฮ็ดให้สำเร็จซะ
เขาก็เลยสามารถ
เขาก็เลยเฮ็ดให้สำเร็จได้ แม่น
เออ เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ อัศจรรย์ครับ เอ้า มีไอ้โยมคนนี้เขาไปกราบหลวงปู่ศิลานะครับ หลวงปู่ศิลา แล้วเว้าถึงหลวงพ่อว่าไงนะครับ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท
ปีนั้นลาวมารักษาอาการอาพาธอยู่หม่องสำนักสงฆ์ เลยจากนี้ไปประมาณ 3 กิโล
ครับ
ประมาณนั้นล่ะ บัดนี้มีลูกศิษย์ไปกราบ หลวงปู่ก็เลยว่า ไปกราบอีกองค์หนึ่งเด้อ อยู่หม่องสะพานไม้นั่นน่ะ ลักษณะแบบว่าบ่ต้องมาไกลปานนี้ก็ได้ ประมาณนี้แหละ มีอีกองค์หนึ่งอยู่หม่องมีสะพานไม้น่ะ ลาวว่าจั่งซี้ บัดนี้ลูกศิษย์เขาก็เลยมาเว้าสู่ข้อยฟัง
โอ้ ก็เลยให้รู้ว่าบ่ต้องไปหาเพิ่นไกลก็ได้ ให้มาหาอยู่นี่ก็ได้ สารคาม ใกล้ๆ นี่
เพราะว่าข้อยพ้อกับหลวงปู่นั่นนำงานกิจนิมนต์ ยามไปออกงานน่ะ ครับ แต่ว่าบ่เคยไปกราบลาวอยู่วัดจักเทื่อ
ครับผม
มีแต่พ้อหลวงปู่แต่นำงาน หลวงปู่ศิลา แต่ลาวก็เมตตาข้อยประจำ
ครับผม
ไปพ้อนำงาน ไปอันนั่นอยู่พระธาตุพนม
ครับ
ไปนั่งปก อยู่พระธาตุพนม คนบักหลายเลยมื้อนั้น
ครับผม
จริง ๆ แล้วเขาสินิมนต์หลวงปู่น่ะพรมน้ำมนต์ พอโยมไปถ่ารับพรมน้ำมนต์น่ะเต็มพระธาตุน่ะ
ครับ
อยู่บารมพิธีน่ะ บัดนี้หลวงปู่ลาวก็อายุหลายเนาะ
ครับผม
ลูกศิษย์เขาก็เอารถเข็นไปเข็นหลวงปู่ หลวงปู่ก็เลยซี้ใส่พู้น ให้องค์พู้น คล้ายๆ กับเพิ่นเมตตา ให้องค์นั้นไปสิทธิ์แทนหลวงปู่ก็ได้เด้อ ประมาณนี้
ครับผม
ข้อยก็เลยได้เป็นผู้พรมน้ำมนต์น่ะ หลวงปู่ก็ออกจากพิธี
ครับ
คันหลวงปู่บ่ว่าจั่งซั้นน่ะ โยมเขาก็สิถ่าอยู่จั่งซั้นแหล้ว ผู้ใดก็อยากพรมนำหลวงปู่ บ่แม่น แม่นบ่ซั้นน่ะ
อ๋อ อันนี้หลวงปู่ก็เลยอนุญาตแทนเป็นตัวแทนท่าน
แม่น แม่น
ครับผม เรื่องราวของหลวงพ่อมีอีกหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ น่าฟังอยู่นะครับ